แต่ก่อนอื่นนะคะ เราดึงเรื่องเข้ามาที่เพจ เพราะฉะนั้นนะคะ วันอยากให้ทุกคนทำอะไรด้วยความมุ่งมั่นค่ะ แล้วก็มั่นใจในตัวเอง และเชื่อวันไว้อย่างหนึ่งว่าคนเราทุกคนมีข้อดีเหมือนกันหมด สำรวจตัวเองค่ะ และก็เอาข้อดีของเราออกมา ทุกคนมีความดีหมดเลยค่ะ อะไรล่ะที่เรียกว่าความดี คุณสมบัติที่ดีในการทำช่อง YouTube และทำเพจนะคะ เราเป็นคนคุยสนุก นั่นแหละหนึ่งเลย บวกหนึ่งจ้า เจ้าบ้านเพื่อนใหม่จ้า <laughs> เข้ามาแลกซับแลกวิว ไปได้เลยนะคะ คุณพี่เบญจมาศสวัสดีค่ะ ถ้าเข้ามาแลกซับแลกวิวไปได้เลยนะคะช่องนี้วันไม่กลับไปดูคลิปใครนะคะ ทุกคน ใครที่เห็นการไลฟ์สดมันกระพริบกระพริบแล้วเข้ามาแลกซับแลกวิวแนะนำช่อง ไม่ได้ผลกับช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube นะคะ วันสอนให้ทำช่องตามกฎค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่สะดวกออกไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าอยากมีความรู้ก็เรียนค่ะ เรียนแล้วก็ฟังต่อ <laughs> สวัสดีค่ะพี่อ้อมยังอยู่เหรอ วันคิดว่าเข้ามาเฝ้าบ้านแล้วไป เดี๋ยวเราไม่เอายอดวิว อย่าเข้าใจผิด โอเคค่ะ วันเห็นคำว่าบวกบวกเนี่ย คือกลุ่มที่มาจากแลกซับแลกวิวค่ะ ถ้าเข้ามาแล้วพูดคำว่า สวัสดีค่ะ เป็นเพื่อนใหม่มาบวกกำลังใจนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม แล้วเดี๋ยวกลับไปเยี่ยมกันบ้างนะคะ แบบนี้ไม่โอเคค่ะ วันไม่ได้สอนให้ทำช่อง YouTube แบบนั้น แต่เขามีคนสอนนะคะ วันจะขอออกตัวว่า เราทำช่องคนละแนวทาง มาฟังมันจะไม่ได้ประโยชน์นะคะ มันจะไม่ได้ประโยชน์ แล้วเราก็ไปเรียนรู้กับคนที่เราทำแนวทางเดียวกันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่มือใหม่ทั้งหัดทำเพจและหัดทำ YouTube จะต้องรู้ ก็คือมันมีแนวทางการทำช่อง YouTube และทำเพจหลายเส้นทางมากๆเลยมากๆเลยค่ะ เราต้องไปเลือกคนที่สอนเราให้ทำแบบที่เราชอบนะคะ แบบนี้คือไม่แลกซับไม่แลกวิวนะคะ ใครจะทำช่อง YouTube กับวัน ต้องไม่แลกซับไม่แลกวิว แล้วก็ต้องทำช่องแบบหยิ่งๆ เดี๋ยวมาเอง ท่องไว้นะคะ พี่ๆมือใหม่หัดทำ YouTube และหัดทำเพจต้องฟังวัน ใครอยู่ใน inbox กลุ่มติวอะอย่างคุณอาอาคมเห็นแล้วใช่ไหมว่าวันฟาดไปแล้วหนึ่งนะคะ แล้วเข้ามาทำเพจและทำ YouTube แบบ ฉันจะไปนั่งดูคลิปเพื่อนวันไม่โอเคค่ะ ไม่ต้องมาฟัง ไม่ต้องมาติว ไม่ต้องมาอะไรทั้งสิ้น เราเรียกว่าเราคิดคนละอย่าง ฟังไปก็ไม่ได้ประโยชน์ วันแจ้งให้ทราบนะคะ แจ้งให้ทราบไว้ตรงนี้ แต่คนอื่นที่เขานั่งดูคลิปเพื่อนแล้วเขาประสบความสำเร็จมีไหม มีค่ะทุกคน เราเรียกว่าเดินคนละทางทำช่องแบบวันและทำเพจแบบวัน ห้ามนั่งดูคลิปเพื่อนทั้งวันทั้งคืน แล้วก็ไปโพสต์ขึ้นหน้า Facebook ว่า วันนี้ขอตัวนอนก่อนนะคะ ดูคลิปเพื่อนจนตาแฉะไปแล้วค่ะ ไม่มีประโยชน์ค่ะทุกคน ไม่มีประโยชน์วันไม่ได้ทำช่องแบบนั้น แล้วมาดูรายได้ การเปิดเพจของวันครบ 10 วันวันนี้ได้กี่บาท ขอไปแอบดูก่อนได้ไหม เดี๋ยวนะ วันเปิดก่อนนะคะ เดี๋ยววันให้แชร์หน้าจอให้ดู เมื่อวานวันเข้าดูรายได้ของตัวเองไม่ได้ค่ะทุกคนเงือดหลายอ่ะวันไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ระบบหรืออะไรวันน่ะกลัวเพจปิวอะไรแบบนี้มากๆเลยนะคะ ส่วนวันนี้วันจะติวการสร้างทีมงานนะคะทุกคน การสร้างทีมงานในการสร้างเพจบน Facebook มันเริ่มมาจากวันเอง อันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงของวันเองก็คือวันน่ะไม่มีเวลาในการเอาคลิปแนวนอนมาตัดเป็นแนวตั้ง วันเลยจำเป็นจะต้องมีคนช่วยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่วันแชร์วันนี้ก็คือเพจวันประสบความสำเร็จ เพราะว่าวันมีทีมงาน ใครอย่างคุณอาคนล่าหมู <laughs> วันเอาไอ้ไหมกับคุณอาอาคมไปเรียนไปรวมกันเด้อไอ้ไหมคนล่าหนูกับคุณอานิคมนะคะ ใช่ครับ ถ้าจะดูคือคลิป YouTube ดันขึ้นมาหน้าฟีดเอง ใช่ เยี่ยมมากค่ะ คุณอาอาคมทำแบบนั้นถูกต้องแล้ว ถ้าจะดูคลิปเพื่อนคือเราเลือกดูคลิปที่มันดันขึ้นมาหน้าฟีด แต่เราต้องจำเพื่อนทั้งของวันตอนนี้วันมีเพื่อน60,000 คน วันต้องจำให้ได้ค่ะว่าใครทำช่อง YouTube บ้าง อันนั้นเราเรียกว่าเป็นการดูคลิปเพื่อนที่เพื่อนได้ประโยชน์ 100% นะคะ พักเรื่อง YouTube เอาไว้ก่อนเนาะ มาดูเพจวันลุยในการสร้างเพจแค่ 3 อาทิตย์เปิดสร้างรายได้ได้เลย โดยการลงคลิปล้วนๆ ตอนนี้วันเปิดสร้างรายได้ทางเดียวนะคะ เหมือนที่คนรู้ เหมือนที่คนฟัง ทุกคนฟังไปแล้วว่ารายได้ในการทำเพจมันมีเยอะมาก แล้วทุกคนดูนะ มันมีการสร้างรายได้ 5 ช่องทาง วัน